สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังตลกระทึกขวัญเรื่อง The Cable Guy เป๋อจิตไม่ว่าง หนังเมื่อปี 1996 นำแสดงโดยจิมแคร์รี แมทธิวบอเดริก เบนสติลเลอร์ แจ็คแบล็ก และโอเวนวิลสัน ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับ หนังจะเริ่มต้นที่ชายคนหนึ่งชื่อว่าสตีเวน เขากำลังหงุดหงิดที่ทีวีแต่ละช่องนั้นมันไม่ชัดเอาซะเลย แล้วก็บ่นถึงช่างเคเบิลที่เขานัดไว้ แต่ตอนนี้ยังมาไม่ถึง หลังจากนั่งรอนอนรอ สุดท้ายเขาก็โทรไปหาเพื่อนซีเพื่อไปบ่นเรื่องนี้ฆ่าเวลาทำให้รู้ว่าสตีเวนกำลังมีปัญหากับแฟนของเขาชื่อว่าโรบิน เพราะเขาดันไปขอเธอแต่งงาน และเธอก็ไล่เขาออกมาจากห้อง ตอนนี้เขาจึงต้องมาหาห้องพักใหม่อยู่นั่นเอง ขณะที่สตีเวนกำลังอาบน้ำสระผมอยู่ จู่ๆช่างเคเบิลก็มาพอดี เขาจึงต้องรีบล้างผมและรีบออกไปหาช่างก่อน เมื่อช่างเคเบิลเข้ามาในบ้านแล้ว สตีเวนก็รู้สึกแปลกๆ เพราะว่าช่างคนนี้มีพฤติกรรมประหลาดๆ ดูจะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นัก เขาก็เลยบอกให้ช่างทำงานไป ส่วนเขาจะไปขอแต่งตัวก่อน เมื่อแต่งตัวเสร็จแล้วสตีเวนก็พบว่าช่างเคเบิลได้โยกย้ายเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องใหม่ โดยให้เหตุผลว่ามันไปบดบังสัญญาณโทรทัศน์ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะยังไงซะโทรทัศน์มันก็ชัดขึ้นแล้ว ซึ่งก่อนที่ช่างจะไปเขาก็นึกถึงคำที่เพื่อนซีเคยบอกว่า ถ้าให้ทิปช่าง ช่างก็จะจูนเคเบิลเถื่อนให้ ดังนั้นเขาเลยถามเรื่องนี้กับช่างทันทีทำให้ช่างทำสีหน้าเคร่งเครียดขึ้นมา และบอกกับเขาว่า การกระทำแบบนั้นมันผิดกฎหมาย ซึ่งมีโทษปรับหรือทั้งจำทั้งปรับทำให้สตีเวนหน้าเสียเลยรีบออกตัวว่า ถือซะว่าตะกี้เขาไม่ได้พูดอะไรออกไปก็แล้วกันทำให้ช่างหัวเราะขึ้นมาทันที พร้อมกับบอกว่า เมื่อตะกี้ก็แค่ล้อเล่น แล้วก็ติดตั้งเคเบิลเถื่อนให้สตีเวนฟรีๆ และก่อนช่างจะกลับ เขาก็ขอบคุณช่างอีกครั้ง แต่จู่ๆช่างก็ชวนเขาไปเที่ยวดูจานดาวเทียมด้วยกันพรุ่งนี้ เขาที่กำลังเซ็งเพราะถูกแฟนเลิกก็เลยปฏิเสธ แต่พอเห็นช่างทำสีหน้าผิดหวังเพราะช่างคิดว่าล้ำเส้นเกินไป เขาก็เลยพูดดีด้วยทำให้ช่างกลับมาดีใจอีกครั้ง แล้วก็นัดเขาเจอกันเย็นพรุ่งนี้ พร้อมกับวิ่งออกไปในทันทีครับวันรุ่งขึ้นหลังสตีเวนกลับมาจากงาน และกำลังนอนดูหนังเพลินๆช่างเคเบิลก็บีบแตรเรียกเขา เขาจึงรีบออกไปหา ซึ่งช่างก็ได้พาเขาไปดูจานดาวเทียมขนาดยักษ์แห่งหนึ่งโดยบอกว่าช่วงไหนที่ช่างเครียดๆช่างก็จะมาที่นี่ เพราะมันช่วยให้สมองปลอดโปร่งดี จากนั้นพวกเขาเลยไปนอนคุยกัน เมื่อคุยกันไปได้สักพัก ช่างก็รู้ว่าสตีเวนถูกแฟนทิ้ง ช่างก็เลยให้คำปรึกษากับเขาไปว่าควรฟังเธอบ้าง และให้ชวนเธอมาดูซีรีส์เรื่องดังด้วยกัน ในทีแรกนั้นคำพูดก็ฟังดูดีเลยทีเดียว แต่พอพูดไปพูดมา และเขารู้ว่าช่างเอาคำพูดปลอบใจมาจากในหนัง แบบแทบจะก๊อปมาทั้งดุน เขาจึงรู้สึกแปลกๆก็เลยบอกไปว่า ช่างน่าจะไปหาพี่เขาที่เป็นจิตแพทย์ดูบ้างนะ และก่อนที่จะลากันเขาเลยถามช่างว่าชื่ออะไร ช่างก็เลยส่งยิ้มมาให้เขาพร้อมกับบอกชื่อออกมาครับ ดังนั้นวันรุ่งขึ้นสตีเวนเลยไปคุยกับโรบินและก็ทำตามคำแนะนำของช่างเคเบิลรวมถึงชวนเธอไปดูซีรีส์เรื่องดังด้วยกัน เธอเลยตอบตกลงทันที นั่นเลยทำให้เขาดีใจมาก เวลาต่อมาขณะที่สตีเวนกำลังเล่นบาสเกตบอลกับเพื่อนๆ ก็ได้มีเพื่อนคนหนึ่งบาดเจ็บ ทันใดนั้นช่างเคเบิลก็โผล่เข้ามาพอดี ดังนั้นสตีเวนก็เลยชวนช่างมาเล่นด้วยกัน แต่ก็เกิดเรื่องขึ้น เมื่อช่างเคเบิลเริ่มเล่นแรงขึ้นเรื่อยๆ แถมสุดท้ายยัง dunk จนแป้นบาสพังอีกต่างหาก พอวงแตกสตีเวนเลยมาบ่นช่าง ช่างเลยบอกให้เขาอย่าว่ากันอย่างนี้ เพื่อนกันไม่ใช่เหรอ แต่เขาก็ปฏิเสธทันทีว่าพวกเราก็แค่คนรู้จักกันไม่ใช่เพื่อนกันสักหน่อย ว่าแล้วเขาก็ขอตัวกลับไปครับ เมื่อสตีเวนกลับมาถึงห้อง เขาก็พบว่ามีคนทิ้งข้อความไว้ที่โทรศัพท์ถึง 11 ข้อความ ซึ่งข้อความแรกๆก็เป็นของพ่อกับแม่ แต่ข้อความที่เหลือทั้งหมดนั้นเป็นข้อความที่ถูกส่งมาจากช่างเคเบิล ขณะที่เขากำลังสงสัยในพฤติกรรมของช่างเคเบิลอยู่ ทันใดนั้นโรบินก็มาหา ดังนั้นเขาเลยไปต้อนรับเธอ และก็ลืมเรื่องช่างเคเบิลไป ในขณะที่เขากำลังนั่งคุยกับเธอ เธอก็ถามถึงเรื่องงานว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเขาก็ตอบว่าปกติดี แถมยังนินทาเจ้านายให้เธอฟังอีกด้วย ทว่าพอถึงเวลาที่จะดูซีรีส์ก็ปรากฏว่าช่องเคเบิลดูไม่ได้ เขาจึงรีบแก้ปัญหาโดยการโทรหาช่างทันที แต่ว่าพอกดโทรศัพท์หาปุ๊บ ก็มีคนมาเคาะประตูอยู่หน้าห้อง เขางงมากเลยออกไปดู แล้วก็พบว่าเป็นช่างเคเบิลนั่นเอง เขาเลยรีบบอกช่างว่าเคเบิลมีปัญหา ช่างเลยยกสายเคเบิลที่ถูกตัดขึ้นมาให้ดูด้วยอารมณ์โมโห พร้อมกับบ่นเขา เรื่องที่ไม่ยอมโทรกลับ เขาเลยขอโทษช่างไป สุดท้ายจึงต้องตกปากรับคำด้วยว่าจะไปเที่ยวด้วยกันอีก นั่นเลยทำให้ช่างเดินไปสับคัทเอาท์และบอกว่าใช้การได้แล้วทำให้เขางงมากว่าแล้วไอ้สายเคเบิลที่ถูกตัดตะกี้คืออะไร ช่างเลยบอกว่าก็แค่ถือมาเล่นๆเท่านั้นแหละ แล้วสตีเวนก็กลับไปนั่งดูซีรีส์กับโรบินอย่างมีความสุข ส่วนช่างนั้นหลังจากเดินออกมาเขาก็มานั่งดูซีรีส์เรื่องนั้นในรถด้วย แล้วภาพก็ย้อนไปในอดีตทำให้รู้ว่า ในตอนเด็กนั้นช่างเคเบิลไม่เคยได้รับการดูแลที่ดีจากแม่เลย โดยแม่มักจะปล่อยให้เขานั่งอยู่ตรงหน้าจอดูทีวีอย่างนั้นทั้งวัน หรือให้ทีวีเป็นพี่เลี้ยงนั่นเองครับ วันต่อมาช่างก็พาสตีเวนมากินข้าวยังร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งร้านนี้ถูกตกแต่งให้เหมือนกับยุคโบราณ แถมวันนี้ยังมีโชว์การต่อสู้ยุคอัศวินให้ดูอีกด้วย ซึ่งทีแรกเขาก็มองดูว่าร้านนี้ก็ปกติดี แต่เริ่มจะมารู้สึกแปลกๆ เมื่อมันต้องกินอาหารด้วยมือ เขาจึงขอช้อนส้อมกับสาวเสิร์ฟ สาวเสิร์ฟเลยทำหน้าเซ็งๆ และก็อธิบายว่า ในยุคโบราณนั้นไม่มีช้อนส้อม ดังนั้นร้านนี้ก็เลยไม่มีให้ใช้ เพื่อที่จะได้สัมผัสถึงยุคนั้นจริงๆ พร้อมกับถามว่าจะเอาเป๊ปซี่เพิ่มไหมทำให้เขางงมากว่าไหนว่าเป็นยุคโบราณไม่มีช้อนส้อม ไงถึงมีเป๊ปซี่ด้วย ขณะนั่งกินกันอยู่นั้น โฆษกก็ประกาศว่าจะเชิญแขกสองคนมาต่อสู้ด้วยกัน ซึ่งหวยก็มาออกที่สตีเวนกับช่างเคเบิลขณะแต่งตัวสตีเวนที่กังวลว่ามันจะเจ็บหรือเปล่าเลยหันไปถามกับช่างแต่ดูเหมือนว่าช่างจะสวมวิญญาณนักสู้ไปแล้วเลยตอบกลับมาว่าข้าจักไม่ฟังวจีของเจ้าเพราะเจ้าเป็นศัตรูข้านั่นเลยทำให้เขารู้สึกกังวลมากขึ้นในการต่อสู้นั้นช่างเคเบิลก็เอาจริงเอาจังมากและพอสตีเวนรู้ว่าอาวุธที่ให้มานั้นเป็นของจริงเพราะมันทำให้เสื้อเกราะขาดได้เขาก็เตือนให้เลิกเล่นได้แล้วแต่ช่างก็ยังเอาจริงเอาจังเหมือนเดิมสุดท้ายเขาก็ปราบช่างลงได้ซึ่งก็ทำให้เขาทั้งรู้สึกดีและก็รู้สึกแปลกๆด้วยครับ เมื่อกลับมาที่บ้านสตีเวนก็พบว่าได้มีโทรทัศน์จอยักษ์กับเครื่องเสียงชุดใหญ่ตั้งอยู่ในบ้านช่างเลยบอกว่าพอดีได้มาจากคนรู้จักในราคาถูกก็เลยเอามาให้ใช้แต่พอสตีเวนรู้ว่าช่างจะให้ฟรีๆเขาก็เลยเกรงใจแล้วก็ขอร้องให้เอากลับไปช่างเลยบอกว่างั้นอีก 2-3 วันจะมาขนกลับให้ครับรุ่งเช้าสตีเวนก็มาทำงานตามปกติซึ่งในตอนนี้นั้นงานก็กำลังไปได้สวยด้วยสักพักช่างเคเบิลก็โทรมาบอกเขาว่าพรุ่งนี้จะนัดมาร้องคาราโอเกะที่ห้องของเขาโดยที่เขาห้ามปฏิเสธโดยเด็ดขาดครับวันต่อมาสตีเวนก็ได้รู้ว่าโรบินจะไปนัดเดทกับชายอื่นทำให้เขาเซ็งมากช่างเคเบิลที่แอบดูอยู่เลยเข้ามาปลอบใจเขาและก็บอกให้เขาหาความสุขให้กับตัวเองซะบ้างพร้อมกับชวนเขาเข้ามาร้องคาราโอเกะด้วยกันซึ่งก่อนจะเดินเข้าไปเขาก็ได้มอบของขวัญให้ช่างด้วยทำให้ช่างปลาบปลื้มใจมากครับเมื่อเดินเข้ามาในงานก็ปรากฏว่าช่างเคเบิลได้ชวนคนรู้จักมางานนี้ด้วยทำให้เขาได้รู้จักกับสาวสวยคนหนึ่งเข้าทั้งสองคนคุยกันถูกคอก็เลยชวนกันไปมีอะไรอะไรในห้องซึ่งช่างเคเบิลก็ได้แอบไปถ่ายรูปเอาไว้ด้วย รุ่งเช้าสตีเวนเลยตื่นขึ้นมาอย่างอารมณ์ดีแต่แล้วเขาก็ได้รู้ความจริงจากปากช่างเคเบิลว่าผู้หญิงคนนั้นที่เขามีอะไรอะไรด้วยเมื่อคืนเธอนั้นเป็นผู้หญิงขายบริการทำให้เขาโมโหมากและไล่ช่างเคเบิลออกจากห้องไปแม้ว่าช่างพยายามจะขอแก้ตัวก็ตามที ด้านช่างเคเบิลหลังจากถูกสตีเวนไล่ออกจากห้องวันต่อมาเขาก็ปลอมตัวเป็นพนักงานบริการในห้องน้ำและไปจัดการกับเจ้าหนุ่มที่ไปเดทกับโรบินแถมยังไปหาโรบินโดยบอกว่าจะมาอัปเกรดช่องเคเบิลให้เพราะเขาถูกสตีเวนที่เป็นเพื่อนรักขอร้องมาและก็พยายามพูดถึงแต่ในแง่ดีของสตีเวนทำให้โรบินเริ่มรู้สึกดีกับสตีเวนมากขึ้นซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ช่างเคเบิลทำก็เพื่อจะเป็นการแก้ตัวและได้เป็นเพื่อนกับสตีเวนต่อนั่นเองครับ ส่วนสตีเวนโรบินได้โทรมาบอกรักเขาและขอบคุณที่เขาให้ช่างอัปเกรดช่องเคเบิลให้แถมยังมาขอคืนดีกับเขาอีกด้วยทำให้เขาดีใจมากเมื่อสตีเวนเดินทางกลับมาถึงห้องพักหลังจากไปเที่ยวกับเพื่อนซี้มาช่างเคเบิลที่มารอเขาอยู่ก็โผล่มาคุยด้วยแต่เขาก็ไม่อยากคุยเพราะว่าช่างเริ่มจะมาจุ้นจ้านในชีวิตของเขามากเกินไปแล้วช่างเลยบอกว่าที่ช่างทำไปก็เพราะว่ารู้สึกผิดในครั้งก่อนเลยมาทำเรื่องพวกนี้เพื่อชดเชยให้แต่สตีเวนที่คืนดีกับแฟนแล้วก็บอกกับช่างไปตรงๆว่าเขากำลังพยายามประคองความรักให้อยู่ได้ตลอดรอดฝั่งเขาขอบใจในสิ่งที่ช่างทำให้แต่ตอนนี้เขาไม่มีที่ว่างสำหรับเพื่อนใหม่อีกแล้วนั่นเลยทำให้ช่างเคเบิลอึ้งไป วันรุ่งขึ้นขณะที่สตีเวนกำลังได้รับการชื่นชมจากหัวหน้าจู่ๆก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาจับเขาในข้อหามีของโจรอยู่ในครอบครองเขาจึงรีบปฏิเสธทันทีแต่แล้วก็คิดถึงเรื่องเครื่องเสียงกับโทรทัศน์จอยักษ์ที่ช่างเคเบิลเอามาให้ ดังนั้นเขาเลยต้องถูกจับเข้าคุกไปครับ ระหว่างถูกคุมขังเขาก็ได้มีโอกาสคุยกับทนายแต่ก็ปรากฏว่าทนายนั้นกลับกลายเป็นช่างเคเบิลปลอมตัวมาเขาจึงถามกับช่างว่าทำไมถึงทำกับเขาแบบนี้ช่างเลยบอกว่าช่างไม่ได้ทำเขาทำตัวเองต่างหากและที่ทำนี่ก็เพื่อเป็นการสั่งสอนทำให้สตีเวนโมโหมากจึงหันไปฟ้องผู้คุมว่าช่างคือตัวการใส่ร้ายเขาแต่ก็ปรากฏว่าผู้คุมดันเป็นลูกค้าเก่าของช่างก็เลยไม่ยอมทำอะไร และก่อนกลับช่างก็บอกกับสตีเวนว่าช่างจะดูแลโรบินให้เอง หลังจากสตีเวนประกันตัวออกจากคุกมาได้เขาก็ไปขอร้องกับเพื่อนซีให้ช่วยสืบเรื่องช่างเคเบิลให้หน่อยและพอเพื่อนรู้ชื่อของช่างเคเบิลเขาก็รู้สึกคุ้นๆหูครับ คืนนั้นเองสตีเวนก็มาหาพ่อแม่ของโรบินซึ่งเขาก็พบว่าช่างเคเบิลถูกโรบินเชิญมาในงานนี้ด้วย และก็รู้ด้วยว่าช่างได้ไปกินข้าวเที่ยงกับโรบินมาเขาโมโหมากเลยบอกว่าจะส่งช่างให้กับตำรวจแต่ช่างก็ควักรูปถ่ายตอนเขาจูบกับผู้หญิงในวันที่ร้องคาราโอเกะขึ้นมาแบล็กเมย์นั่นเลยทำให้เขาทำอะไรช่างไม่ได้เลยจากนั้นทั้งหมดก็มานั่งกินข้าวด้วยกันซึ่งทุกคนก็ดูจะชื่นชอบช่างเคเบิลที่มีแต่อารมณ์ขันมากซะด้วย ยกเว้นสตีเวนที่ไม่ชอบขี้หน้าสุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหวและไล่ให้ช่างเคเบิลออกไปจากที่นี่ซะแต่ช่างก็ตีสองหน้าและทำตัวให้น่าสงสารจนทุกคนเห็นใจและหาว่าสตีเวนใจดำเขาเลยอธิบายทุกอย่างไปแต่ทุกคนก็ไม่เชื่อช่างเลยเข้าไปอธิบายกับเขาดีๆแต่แท้จริงแล้วได้เข้าไปพูดจายั่วยุเขาต่างหากทำให้เขาหมดความอดทนจนต่อยช่างล้มลงเมื่อช่างเคเบิลลุกขึ้นมาได้ก็เลยเดินออกจากบ้านไปด้วยความโมโหครับ รุ่งเช้าขณะที่สตีเวนมาทำงานเขาก็พบว่าช่างเคเบิลได้ส่งไฟล์ตอนที่เขากำลังคุยกับโรบินเรื่องนินทาเจ้านายมาที่คอมของเขาแถมยังส่งไปที่คอมเครื่องอื่นๆในสำนักงานอีกด้วยเขาจึงรีบวิ่งไปที่ห้องของหัวหน้าก่อนที่หัวหน้าจะมาเห็นแต่ก็ไม่ทันทำให้เขาถูกไล่ออกจากงานทันทีเมื่อสตีเวนกลับมาถึงห้องเพื่อนซีก็โทรมาบอกกับเขาว่าแท้จริงนั้นช่างเคเบิลได้ถูกไล่ออกจากบริษัทมานานมากแล้วข้อหาไปวอแวร์กับลูกค้าและขณะคุยเขาก็ไปพบกับกล้องวงจรปิดที่แอบติดตั้งไว้บันทึกภาพของเขาอีกด้วย ดังนั้นเขาเลยรีบไปล็อกห้องก่อนที่จะผล็อยหลับไปด้วยความเหนื่อยล้ากลางดึกคืนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงช่างเคเบิลมากดออดที่หน้าห้องพอช่างเห็นเขาไม่ยอมเปิดให้ช่างเคเบิลก็กระหน่ำพังประตูเข้ามาและก็วิ่งไล่ล่าเขาทำให้เขาตกใจมากแล้วก็ตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายขณะกำลังพักหายใจหายคอช่างเคเบิลก็โทรเข้ามาต่อว่าเขาที่เขาไม่ยอมเป็นเพื่อนกับช่างทั้งๆที่ช่างทำดีด้วยทุกอย่างเขาเลยบอกให้นัดคุยกันแต่ช่างก็บอกว่าไม่ว่างเพราะได้นัดสาวเอาไว้แล้วและพอรู้ว่าช่างจะพาโรบินไปเที่ยวเขาก็รีบไปหาโรบินที่บ้านทันทีทว่าก็ไม่ทันเพราะว่าป้าข้างบ้านได้บอกกับเขาว่าโรบินได้ออกไปกับช่างเคเบิลแล้วแต่ไม่รู้ว่าไปที่ไหนกันซึ่งพอสตีเวนคิดไปคิดมาก็พอจะรู้ว่าช่างเคเบิลน่าจะพาเธอไปที่ไหนครับ หลังจากนั้นเขาก็รีบขับรถไปที่จานดาวเทียมยักษ์ที่เคยไปเที่ยวกับช่างเคเบิลแล้วก็พบว่าช่างได้จับตัวโรบินมัดเอาไว้ เขาจึงรีบเข้าไปช่วยเธอทันที แต่ก็ถูกช่างเคเบิลเข้ามาขัดขวาง ทั้งคู่ต่อสู้กันอยู่นาน สุดท้ายเขาก็สู้ไม่ได้ และถูกอัดสลบไป เมื่อสตีเวนฟื้นขึ้นมาเขาก็พบว่าช่างเคเบิลได้พาตัวโรบินปีนขึ้นไปด้านบน เขาจึงรีบปีนตามไปช่วยทันที ซึ่งในระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เริ่มมาถึงแล้วด้วย เมื่อปีนมาถึงด้านบน ขณะที่ช่างเคเบิลจับตัวโรบินเป็นตัวประกัน ช่างก็พร่ำพรรณนาถึงฉากจบในภาพยนตร์เรื่องต่างๆ สตีเวนเลยพยายามอธิบายว่านี่คือชีวิตจริง ไม่ใช่หนังเรื่องไหนทั้งนั้น แต่ช่างก็ไม่ยอมฟัง จังหวะนั้นเองก็ได้มีเฮลิคอปเตอร์ของเจ้าหน้าที่ส่องไฟมาทำให้โรบินหนีจากการถูกจับตัวมาได้ ช่างเคเบิลเลยบอกว่า สิ่งที่ช่างทำลงไปก็แค่อยากจะเป็นเพื่อนกับเขาเท่านั้น แล้วเฮลิคอปเตอร์ของเจ้าหน้าที่ก็ส่องไฟไปที่ช่างเคเบิลพร้อมบอกให้เขาออกไปจากสถานที่นี้ทำให้ช่างนึกถึงแสงไฟจากหน้าจอทีวี แล้วก็บอกออกมาว่า อ๋อ นี่อยากจะให้ผมอยู่นิ่งๆหน้าจอทีวีอีกใช่ไหมครับแม่ แม่ไม่เคยอยู่เป็นเพื่อนผมเลย แม่เลี้ยงผมด้วยทีวี ให้ผมมีทีวีเป็นพี่เลี้ยง จึงทำให้ผมเติบโตมาเป็นแบบนี้ และก็หันหลังไปมองจานดาวเทียมด้านล่าง ก่อนที่จะตัดสินใจจบชีวิตของตนเอง ซึ่งก็ดีว่าสตีเวนคว้าช่างเอาไว้ได้ทัน พร้อมกับบอกว่าจะเป็นเพื่อนกับช่างเอง ช่างเลยบอกว่าสายไปเสียแล้ว เพราะช่างรู้แล้วว่าชีวิตช่างมีไว้เพื่ออะไร ยังมีเด็กๆอีกหลายล้านคนที่อาจจะกลายเป็นแบบช่าง คือมีทีวีเป็นพี่เลี้ยง ดังนั้นช่างจะจัดการกับพี่เลี้ยงแสนชั่วร้ายเอง ว่าแล้วช่างก็ปล่อยมือและตกลงไปยังจานดาวเทียมขนาดยักษ์ครับ ระหว่างที่ร่างของช่างเคเบิลจะตกลงมา ประชาชนทั่วโลกก็กำลังสนใจกับข่าวการตัดสินโทษฆาตกรที่โด่งดัง ทันใดนั้นโทรทัศน์ก็เกิดใช้การไม่ได้ทั่วโลกทำให้หลายๆ คนที่รับชมอยู่ไม่พอใจมาก แล้วภาพก็ตัดมาที่ชายคนหนึ่งได้ปิดทีวีลง และหันไปให้ความสนใจกับหนังสือข้างตัวแทนครับ และก่อนจบช่างเคเบิลนั้นก็ยังไม่ตาย โดยช่างได้อวยพรให้สตีเวนกับโรบินครองคู่รักกันนานๆ แต่จนแล้วจนรอดช่างก็ไม่ยอมบอกชื่อจริงกับสตีเวนอยู่ดี และขณะที่ช่างถูกนำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อส่งไปที่โรงพยาบาล เจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็ได้พูดจาปลอบใจช่างไปว่า อดทนหน่อยนะเพื่อน นายต้องรอด ช่างเลยพยายามพูดออกมาว่า เฮ้ ฉันเป็นเพื่อนนายจริงๆเหรอ เจ้าหน้าที่เลยตอบไปว่า ใช่ ก็เป็นนะสิ แล้วช่างเคเบิลก็แสยะยิ้มออกมาด้วยความดีใจทันทีครับ สรุปนะครับ สตีเวนที่ถูกแฟนบอกเลิก แล้วก็ได้ไปรู้จักกับช่างเคเบิลนิสัยประหลาดๆเข้าคนหนึ่งที่ถูกเลี้ยงดูให้อยู่แต่หน้าจอทีวี หลังจากตกลงเป็นเพื่อนกัน ช่างเคเบิลก็เริ่มมาละลาน และจุนจ้านในชีวิตของเขามากจนเกินไป จนในวันหนึ่งช่างก็ได้ทำให้เขาคืนดีกับแฟน เพื่อชดเชยในสิ่งที่ช่างได้เคยทำไม่ดีกับเขา แต่เขาที่คืนดีกับแฟนแล้วก็เลยไม่เห็นค่าของช่าง และก็ประกาศตัดเพื่อนไปทำให้ช่างเคเบิลเสียใจ และก็ตามมาล้างแค้นเขานั่นเอง แต่สุดท้ายเรื่องก็จบลงไปได้ด้วยดี เพราะช่างเจอเพื่อนใหม่ที่จะให้ไปติดตามแทนสตีเวนแล้วนั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง The Cable Guy เป๋อจิตไม่ว่าง ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังมีทุนสร้างอยู่ที่ 47 ล้านเหรียญ ทำรายได้ 102.8 ล้านเหรียญ ได้คะแนนจาก IMDb 6.1 คะแนน ได้ Metascore 56 คะแนน และได้ 54% จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ